โลกแห่งเทคโนโลยี ยุคแห่งเสรีที่ไร้พรมแดน ทั้งการติดต่อสื่อสาร การคมนาคมที่สะดวกรวดเร็วจากทั่วทุกมุมโลก ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต และพฤติกรรมของประชาชนคนไทย จนก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมามากมาย ทั้งโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจขาดเลือด โรคหลอดเลือดสมอง วัยรุ่นต้องเผชิญกับภาวะคุกคาม ขาดทักษะชีวิต ทำให้เกิดปัญหาท้อง แท้ง นักดื่ม นักสูบหน้าใหม่ นอกจากนี้ ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม การเปลี่ยนแปลงด้านอุณหภูมิ และภูมิอากาศของโลก ส่งผลให้เกิดปัญหาจากโรคอุบัติใหม่ อุบัติซ้ำ ทั้งโรคซาร์ ไข้หวัดใหญ่ 2009 ไข้หวัดนก โรคอุจจาระร่วง อีโคไลสายพันธุ์รุนแรง O104 ปัญหาโรคและภัยสุขภาพจากการประกอบอาชีพ จากสถานการณ์ปัญหาดังกล่าว ถือเป็นภารกิจของกรมควบคุมโรค ที่ต้องมีกระบวนการประสานความร่วมมือกับเครือข่าย ภายในและระหว่างประเทศ ในการผลิตและพัฒนาผู้เชี่ยวชาญองค์ความรู้ ข้อมูลข่าวสาร เครื่องมือ การบริการเฉพาะที่ได้มาตรฐานสากล รวมถึงส่งเสริมสนับสนุน ถ่ายทอด แลกเปลี่ยนความรู้ให้เครือข่ายและประชาชน สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 5 6 และ 7 ได้ดำเนินการพัฒนาองค์ความรู้ในรูปแบบงานวิชาการและงานวิจัย ในลักษณะเครือข่ายมาโดยตลอดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2540 สามารถผลิตผลงานวิจัยที่มีคุณประโยชน์มากมาย เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต่อยอดผลการดำเนินงานระหว่างพื้นที่ในเขตภาคอีสาน โดยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพมาโดยตลอด
งานนี้เราได้มีการจัดมาแล้วทั้งสิ้น 14 ปีนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ 14 ซึ่งวัตถุประสงค์คือเป็นการสร้างเครือข่ายข้างความสัมพันธ์ระหว่างสครทั้ง 3 เขต คือเขต 5 6 7 ที่ 2 ก็คือเป็นการพัฒนานักวิจัยหน้าใหม่ให้เกิดขึ้นในแต่ละสครนะครับ เพื่อพัฒนาให้ไปสู่เป็นนักวิจัยที่มีมืออาชีพ สามารถผลิตผลงาน ที่เป็นวิชาการที่ดีเด่นได้ในอนาคตต่อไปนะครับ นอกจากนี้ก็เพื่อเป็นการตอบวิสัยทัศน์ของกรม ในแง่ของการที่เป็นผู้นำทางด้านวิชาการ ระดับประเทศ จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาทำให้เกิดงานวิจัยที่มีค่ามากมาย ได้รับการคัดเลือกเป็นนำเสนอในเวทีระดับกรมกระทรวง ระดับประเทศ ระดับนานาชาติ รวมถึงการตีพิมพ์ในวารสารที่มีชื่อเสียงมากมาย
และในปีพุทธศักราช 2554 ได้เกิดโครงการจากความร่วมมือระหว่างเครือข่าย ดังนี้ 1. โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาอนามัยเจริญพันธุ์และเอดส์ในท้องถิ่นและสถานศึกษา
สนใจนำเอาหลักสูตรของแพทนะคะมาสู่โรงเรียนในระดับชั้น วัยป .4 5 6 นะคะซึ่งแทรกเข้าไปซึ่งปกติแล้วจะมีหลักสูตรให้เฉพาะม.1 นะคะม.1 เป็นต้นไปแต่ว่า เยาวชนของเราในช่วงนี้ก็เป็นวัยที่น่าจะได้รับรู้นะคะ สรุปแล้วก็คือทำให้ความเป็นครูของเรากล้าพูดกล้าคิดกล้าชวนคุยในสิ่งเหล่านี้โดยมีเครื่องมือที่ได้จากสครค่ะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ
ซึ่งที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้คือกลุ่มกุหลาบแดงของเรา ก็คือเยาวชนในพื้นที่ ที่ลุกขึ้นมาที่มองว่าปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาร่วมกันของชุมชน เด็กเยาวชนเนี่ย ควรที่จะลุกขึ้นมาช่วยกันแก้ไขดังนั้นผมจัดกลุ่มขึ้นมา
จากการอบรมเนี่ยทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับทัศนคติของครู แล้วก็เป็นการปรับทัศนคติในเรื่องของเพศ ซึ่งจะสามารถเอาไปสอนให้กับเยาวชนในโรงเรียนได้นะคะ เอาความรู้จากองค์กรเครือข่ายที่เราไปอบรมนะคะ อย่างเช่นอบต.ต่างๆ สถานีอนามัยหรือโรงพยาบาลหรือหน่วยงานนักวิชาการต่างๆ เราก็จะเอาความรู้ตรงนั้นมาปรับใช้ตามเหมาะสมกับบริบทของเรานะคะ
2. โครงการสังเคราะห์องค์ความรู้และรูปแบบการพัฒนาโครงการวิจัยเพื่อแก้ไขปัญหาพยาธิใบไม้ตับ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 3. โครงการเสริมสร้างมาตรการลดปัจจัยเสี่ยงและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพเพื่อสร้างสุขภาพดีวิถีชีวิตไทย
เวทีนี้เปิดโอกาสให้คนทำงาน ในด้านการป้องกันควบคุมโรคทุกระดับได้มีโอกาสมานำเสนอผลงาน ไม่ว่าจะเป็นผลงานทางด้านวิชาการ งานทางด้านวิจัย หรือนวัตกรรม หรือ ความรู้ที่ได้จากการปฏิบัติงานนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน อันจะเป็นการนำไปสู่การต่อยอดทางวิชาการและการขยายผล ในการดำเนินงานป้องกันควบคุมโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ เครือข่ายวิชาการของสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 5 6 และ 7 นั้น ก็ยังเป็นเครือข่ายที่ทำให้เกิดการแก้ไขปัญหาทางวิชาการในการป้องกันควบคุมโรค ปัญหาโรคและภัยคุกคามสุขภาพที่เป็นปัญหาเฉพาะในพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้อย่างมีประสิทธิภาพ
จากการดำเนินโครงการดังกล่าวทำให้เกิดการพัฒนานักวิจัยและนักวิชาการในพื้นที่ สร้างกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในเครือข่าย ก่อให้เกิดรูปแบบการดำเนินงาน นวัตกรรม และวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ มีความเหมาะสมกับบริบทของพื้นที่
หน้าที่อีกอย่างหนึ่งของสำนักงานป้องกันโรคที่ 7 อุบลราชธานี ก็คือ การพัฒนาให้มี ส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เข้ามาเพื่อดำเนินการก็คือการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันระหว่างพื้นที่กับสำนักงานของเรา เพื่อพัฒนาเพิ่มศักยภาพบุคลากรผู้ปฏิบัติงาน ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนหรือรัฐบาล เข้ามาทำงานร่วมกัน ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของการดำเนินงาน เพื่อก็คือเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพดี
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย